สวัสดีครับ คุณผู้ชมกลับมาติดตามข่าวสารในโซนข่าว PSI กดช่อง Saradee หมายเลข 99 กระทรวงวัฒนธรรมโดยสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยแถลงข่าวโครงการประกวดออกแบบเครื่องแต่งกายร่วมสมัย ภายใต้แนวคิดไทยใส่สบาย ณ หอศิลป์ร่วมสมัยราชดำเนิน โดยนายอิทธิพลคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมได้มอบหมายให้นายโกวิท ผกามาศผู้อำนวยการสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยเป็นประธานในงานแถลงข่าว พร้อมด้วยนักออกแบบแฟชั่นดีไซเนอร์ชื่อดัง ศิลปินนักแสดง ร่วมเชิญชวนนักออกแบบคนรุ่นใหม่สร้างสรรค์ไอเดียการออกแบบเครื่องแต่งกายด้วยผ้าไทย ชิงเงินรางวัลมูลค่ากว่า 160,000 บาท พร้อมพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับ 6 สถาบันการศึกษาชื่อดัง เพื่อพัฒนาความร่วมมือด้านศิลปะร่วมสมัย สาขาการออกแบบเครื่องแต่งกาย
ครับวันนี้ก็เป็นวันเริ่มต้นของโครงการไทยใส่สบายประจำปี 2565 นะครับวันนี้ก็มีการ เปิดเผยถึง ท่านที่ปรึกษานะครับท่านผู้ทรงคุณวุฒินะครับแล้วก็คอนเซปต์ของการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะครับการจัดโครงการที่จะส่งเสริมให้มีการ ออกแบบผ้าไทยนะครับในลักษณะที่เราเรียกว่าไทยใส่สบายประจำปี 2565 นะครับซึ่งท่านผู้สนใจทุกท่านนะครับสามารถที่จะสมัครเข้าร่วมโครงการได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับจนกระทั่งถึงวันที่ 16 พฤษภาคม 2565 นะครับก็มีระยะเวลาประมาณ 1 เดือนนะครับท่านก็ เสนอโครงการมานะครับโดยได้รับความร่วมมือจาก 6 สถาบันการศึกษาทางด้านสิ่งทอของประเทศไทยเรานะครับก็ขอเชิญชวนน้องๆนักเรียนนักศึกษานะครับที่มีความสนใจนะครับส่งผลงานเข้ามาร่วมกันประกวดนะครับแล้วก็จะมีคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิดีไซเนอร์มืออาชีพของประเทศไทยเราเป็น คณะกรรมการในการพิจารณาและก็ตัดสินคัดเลือกเอาไว้ 12 ชิ้นงานนะครับแล้วเราก็จะสร้างชิ้นงานกันในระหว่างตั้งแต่เดือนมิถุนายน กรกฎาคมนะครับแล้วเราจะไปจัดนำเสนอชิ้นงานนะครับในประมาณเดือนสิงหาคมนะครับเนื่องจากในปีนี้เนี่ยทางกระทรวงวัฒนธรรมเองเนี่ยจะจัดกิจกรรมผ้าไทยนะครับ เฉลิมฉลององค์สมเด็จพระพันปีหลวงนะครับซึ่งพระองค์ท่านทรงมีคุณูปการต่อผ้าไทยฉะนั้นเนี่ย น้องๆทั้ง 12 ท่านที่ได้เข้ารอบในปีนี้เนี่ยก็จะได้มีโอกาสดีนะครับที่จะได้ จัดแสดงผลงานในงานสำคัญดังกล่าวของ สมเด็จพระพันปีหลวง ของปวงชนชาวไทยของเราครับก็ขอเชิญชวนนะครับน้องๆจากสถาบันการศึกษาหรือว่าท่านที่สนใจนะครับหรือว่าท่านที่อยู่ในแวดวงออกแบบนะครับในเรื่องของผ้าไทยอยู่แล้วนะครับท่านที่มีความคิดที่จะเข้าสู่วงการนะครับก็สามารถจะส่งผลงานเข้ามาร่วมประกวดได้ที่เว็บไซต์ของสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยนะครับหรือติดต่อทาง แฟนเพจของสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยได้ในหลายๆช่องทางนะครับก็ขอเรียนเชิญทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับในฐานะของกระทรวงวัฒนธรรมนะครับเราเป็นหน่วยปฏิบัตินะครับสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยเป็นหน่วยราชการที่มีหน้าที่ปฏิบัติในการที่จะนำนโยบายหรือว่านำแนวทางการพัฒนาประเทศในด้านต่างๆเนี่ยให้ลงสู่ประชาชนประเทศชาติประชาชนได้รับประโยชน์นะครับขณะเดียวกันเนี่ยสถาบันการศึกษาท่านเป็นหน่วยทางวิชาการนะครับซึ่งท่านมีนักเรียนนักศึกษาอยู่ใน ความดูแลของท่านท่านก็จะทำหน้าที่ใน2สถานะนะครับสถานะที่1เนี่ยก็จะ ดูแลในเรื่องขององค์ความรู้ในเรื่องของการออกแบบในเรื่องของผ้าไทยหรือว่าผ้าต่างๆนะครับสถานะที่2ท่านมีนักศึกษาอยู่ในสังกัดนะครับก็จะเชิญชวนนักศึกษาที่กำลัง ศึกษาเล่าเรียนอยู่ในสาขานี้นะครับได้ แสดงความคิดสร้างสรรค์ส่งผลงานเข้ามาขณะเดียวกันเนี่ย ท่านก็จะให้องค์ความรู้เรื่องพวกนี้อย่างถูกต้องตามหลักวิชาการด้วยนะครับทั้งในสาขาของการออกแบบทั้งในสาขาของสิ่งทอนะครับทั้งในด้านของในเรื่องของการตลาดในเรื่องของการอุตสาหกรรมนะครับก็จะรวมกันเป็น บูรณาการสหสาขาวิชาแล้วก็ได้วิชาชีพนะครับนักเรียนนักศึกษาก็จะได้เจอกับ ผู้ทรงคุณวุฒิที่อยู่ในสาขาวิชาชีพจริงๆนะครับอย่างที่ได้นำเรียนไปนะครับกระทรวงวัฒนธรรมโดยสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยนะครับก็จะเป็นหน่วยงานภาครัฐที่จัดให้มีกิจกรรมลักษณะเช่นนี้ขึ้นนะครับหรือว่าเรียกสั้นๆย่อๆในภาษาพูดว่าเราเป็นโปรโมเตอร์นะครับจัดให้มีกิจกรรมในครั้งนี้โดยนำภาคส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับมาสร้างสรรค์นะครับมาสร้างแรงบันดาลใจนะครับมาสร้างผลผลิตผ้าไทยนะครับแล้วก็ส่งเสริมผ้าไทยให้สามารถที่จะใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันนะครับแล้วก็นำรายได้ลงไปสู่ชุมชนนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญในสาระสำคัญหลายๆประเด็นนะครับเป็นการเพิ่มศักยภาพในการแข่งขันของประเทศไทยเรานะครับให้มีศักยภาพโดดเด่นมากขึ้นในเรื่องของการออกแบบในเรื่องของแฟชั่นนะครับท้ายที่สุดเนี่ยก็จะลงมาถึงเรื่องรายได้นะครับที่จะเข้ามาสู่ประเทศชาติและลงไปทั้งถึงชุมชนนะครับผ่านการออกแบบในครั้งนี้ถึงแม้จะเป็นจุดเล็กๆจุดหนึ่งนะครับแต่ว่าสถาบันการศึกษาทั้ง6แห่งเนี่ยท่านก็จะมีความสำคัญเป็นอย่างสูงนะครับเนื่องจากเป็นการเรียนการสอนนะครับในเรื่องพวกนี้โดยตรงนะครับอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ทิศทางที่ ควรจะเป็นนะครับแล้วเราก็ดำเนินการร่วมกันมาในหลายๆ ปีที่ผ่านมาแล้วเราก็จะเดินหน้าในเรื่องนี้กันต่อไปครับต้องขอกราบขอบพระคุณท่านอธิการบดีทั้ง6สถาบันนะครับที่ท่านได้กรุณา ร่วมโครงการที่เป็นประโยชน์แก่ประเทศชาติแล้วก็น้องๆนักศึกษารวมทั้งชุมชนอีกครั้งหนึ่งในปีนี้นะครับ